ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไซมิซี่นะครับวันนี้ เราจะมาเรียนทำตาโตดีกว่าทำตาโตบีบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทั่วๆไปใน After Effects นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการบิดภาพดัดภาพนะครับที่ไม่ใช่ Transform Control T ธรรมดาเนี่ย มันก็จะใช้คำสั่งว่า Liquify นะครับก็จะเป็นพวกปรับตาโตเล็กลงได้ปรับหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าแล้วก็มีภาพหนึ่งภาพแล้วก็ปรับเป็น Liquify นะครับก็ Control บวกใช่ไหมก็คือซูมเข้า Control ลบก็คือซูมออกเนาะ Space Bar นี่ไว้เลื่อนในนี้นะครับก็คือจะเหมือนกับการใช้งานข้างนอกคราวนี้พี่ทำตาคนนี้ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งโตก่อนละกันอ่าพื้นฐานง่ายๆนะครับ พื้นฐานอันนี้จะมีเครื่องมืออยู่ไม่กี่อันดูจากลักษณะรูปก็รู้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นพวกการดึงนะครับ จะมีการขยายบัตรด้วยถ้าดึงปกติผมจะดึง ดึงขึ้นนะ ดึงขึ้นนะครับถ้าบัตรมันเล็กไปก็กดลอลิงก็ได้นะครับหรือว่าบัตรไซส์ก็ได้ ได้หมดนะได้ทุกขนาดใหญ่นี้อาจจะใหญ่ไป อ่าหรือกดบอยไม้กันครับก็คือย่อลง อาจจะเอ๊ะอ่าตาตกนิดนึงดึงขึ้นหน่อยอ่าขยาย นี่นะครับ ถ้าพี่ผมเนี่ยต้องระวังนิดนึงเพราะไม่งั้นผมอาจจะเสียทรงได้ ถ้าเราไปดึงใหญ่มากเนี่ย บางทีผมมันจะดูเอ๊ะดูแปลกๆหรือเปล่า เอาไปดึงมากๆเงี้ยนะครับ คือใช้เป็นการแต่งรูปแบบ เรากดถอยหลังได้ถ้าถอยหลังใน Photoshop เป็นไหมปกติ Ctrl Z เนี่ยมันจะได้แค่แค่ครั้งเดียวเห็นไหม อยากถอยหลังมากมากกว่าหนึ่งครั้งกด Ctrl Alternate Z นะครับนะถอยได้เรื่อยๆนะครับก็เป็นความรู้พื้นฐานเนาะ
อ๋อ
สมมติเอ๊ะตาคนนี้ตามันห่างสมมติได้พี่บอกเอ๊ะตาห่างแล้ว เลื่อน เลื่อนคลิกแล้วก็คลิกนะครับคลิกซ้ายแล้วก็ดึงเข้ามา พี่ก็ถอดซูมอ่า ดึงเข้ามาอีกสมมติดึงเข้ามาอีก อ่าดึงเข้ามาอีกอึ๊บดึงเข้ามา อ่า นี่ control นะ แล้วก็ดึงลูกดึงลูกตาเข้ามาได้แล้ว นะครับเอาไปประยุกต์ใช้กับอะไรก็ได้ที่ต้องการแบบดึงเลื่อนขยับนิดหน่อยนะครับไปก็เป็นการขยายนะครับจะมีการย่อ ย่อคือทำให้ตาเล็กลงหรือว่าทำให้ภาพตรงนั้นอ่ะมันบี้ลงไปนะครับเช่น อ่าหดลงไปนะคลิก หดได้เลย อืม ดูชีวิตจริงมากขึ้น <laughs> ตาเล็กตาเล็ก Control Alternate Z นะครับจะถอยหลังก่อนปึ๊บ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 อ่ะ ลองทำตาโตบ้างก็เป็นเครื่องมือมันเป็นบวมๆใช่ไหมกลมๆแล้วชี้ออกก็คือขยายนั่นเอง ตึ้งขยับปึ๊บตาโต เราทำโตเป็นแมวเลย อืมนะครับ น่ากลัว นะครับนี่จมูกเราก็ทรงนี้ไม่สวยนะครับเดี๋ยวหมอศัลยกรรมให้ใหม่ จมูกต้องเป็นหยดน้ำ นะครับบีบเข้ามา สังเกตไอ้ตรงเครื่องหมายกากบาทนะครับมันจะเป็นตัวเหมือนจุดศูนย์กลางครับ
อ๋อ
แล้วก็เดินเข้ามาได้นะครับ นี่ มาจากต่างดาว นี่ทำศัลยกรรมมาแล้วพลาสติกไม่ดีอะจมูกเบี้ยว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ นางในฝันของบี
มาดูมาดูแฟนพี่ครับ
เนี่ยทำศัลยกรรมจมูกเล็กมาด้วย <laughs> อ่ะสมมุติเราอยากบีบหน้าทั้งหมดเข้ามานะครับเราก็ใช้คำสั่งบีบใช่ไหมแล้วก็ขยาย นะ นี่มามาจากต่างดาวหัวโตๆหน่อย นี่อยู่เป็น อี ที เลย นะครับ นี่ <laughs> แก้มนั่นต้องตอบๆนิดนึง เหมือนคนติดยา
เอาพี่
อะไร
ทำไมทำของเขาอย่างนั้น
นี่ใส่ศัลยกรรมเยอะ เนี่ยแต่ครั้นี้สังเกตนะพอดึงภาพมากๆเนี่ย
เออถ้าถ้าจริงจังอะถ้าถ้า
background ข้างหลังมันจะจะเสีย
ถ้าศัลยกรรมจริงๆก็เป็นแบบนี้นะพี่ ถ้าถ้าถ้ามากไปอ่ะ
คางเนี่ยต้องยาว
พี่พี่คิ้วตรงนี้พี่โหนกคิ้วอ่ะเออเพิ่มเพิ่มตรงนี้ใช่
ทำไม ดึงขึ้นเหรอ
ใช่ใช่ให้มันปูดปูดขึ้นหน่อย
ปวดปวดขึ้นหน่อยอ๋อ กำลังทำแบบยกคิ้วข้างอยู่ ดูซะไม่ใช่คนเลย เนี่ยพอดึงตรงนี้มากครับตรงนี้มันจะเสียทรง
ครับ
นี่นะครับ
โจดีครับ
ก็เป็นพื้นฐาน Photoshop
โจดีครับผม
การขยับง่ายๆนะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
นี่
ทำไมเป็นเอเลี่ยนอย่างนั้นล่ะ
ทำทำไมไม่มาครับสองสามวัน
โอตากับจันครับ
ก่อนและหลังศัลยกรรมนะครับคราวนี้พี่จะเฟดภาพแบบแบ่งครึ่งแบบ before after นึกออกมาแบบนึกออกมาแบบที่ร้านร้านหมอเขาทำกันนะก็แบบแบ่งคนละครึ่งจอใช่ป่ะนี่ก็เลื่อน อันนี้คราวนี้มันเป็น background อยู่เราเลื่อนไม่ได้ วิธีเดียวที่ที่ที่พี่ทำถนัดแล้วกันพี่กด Ctrl J นะครับ Ctrl J ก็ได้จะเป็นการ duplicate layer นี้ออกมาหรือคลิกอันนี้นะครับแล้วลากไปปล่อย ตรง layer ด้านล่าง นะครับแล้วปิดตานี้ไปแล้วเลื่อนนี้ออกมาปึ๊บแบ่งคนละครึ่งไอเนี่ยภาพมันบังเราจะลบด้วยเครื่องมืออะไรดี วิธีการลบนะครับก็คือหนึ่งอายังลบก็ได้แต่คราวนี้ถ้าลบอะไรที่เป็นเส้นตรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้เป็นสี่เหลี่ยมเส้นปะนะครับคลิกเลยไม่เอาเครื่องนี้ เนี่ยเราลากทับส่วนไหนของภาพใช่ไหมครับแล้วกด delete มันก็จะหายไป แล้วก็แบ่งเลื่อนภาพหน่อย คราวนี้ บางคนอาจสงสัยว่าทำไมพี่โจคลิกแล้วภาพมันสามารถ select ได้เลยนะครับ เพราะว่า พี่ใช้ติ๊ก auto select ถ้าเราไม่ติ๊ก auto select เนี่ยคลิกให้ตายเนี่ย มันจะอยู่ layer นี้อย่างเดียว มันก็ใช้ในกรณีที่ว่าเราอยากทำงานเป็น layer layer นะครับ ถ้าเราอยากมา layer ล่างก็มา layer ล่างแล้วก็ต้องคลิกเอาเอง ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะถ้าพี่ชอบใช้ auto select คือคลิกได้เลยคลิกอันนี้ก็ได้ คลิกอันนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้ อ่า นะครับ วันนี้ เรามาต่อกันดีกว่า before after นะครับ ก่อนเนี่ย ก่อนทำผิวจะค้ำๆหน่อย ใต้ตาดำนะครับ เราจะทำ retouch ให้หน้าดำขึ้นนะครับ จะมีคำสั่งนะครับ อยู่ในโหมด burn นะว่า burn เนี่ยจะมี dodge มี burn นะครับ อันนี้ทำให้ขาวขึ้นนะครับ แต่ร้านพวกร้านแต่ง อะไรอะแต่งรูป ปริญญารูปปริ้นทั่วไปครับได้มีแต่ง อันนี้ก็ทำให้ขาวขึ้นนะครับ เช่นแบบที่อยาก ไล่จมูกให้มันขาวหน่อย แต่ที่เหลือเนี่ยจะเหมือนไม่เหมือนเนี่ยอยู่ที่ทักษะการแต่งหน้าครับ พี่ไม่มีทักษะการแต่งหน้าอะไร คราวนี้ต่อมานะครับ มันจะมีอันนี้คือทำให้ขาวทำให้ดำนะครับ ใต้ตาดำข้างหนึ่ง ก็ย่อบัตรลงมาหน่อย มันจะเป็นการกัดสีผิวให้ดำขึ้นได้ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกัดมากไปนะครับ ปรับจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ลดลง จะได้ปรับบางๆ ค่อยๆปรับทีละบางๆ โดนผัวซ้อมมา ช่วงนี้นอนน้อย ช่วงนี้นอนน้อยนะครับ หลังจากที่มาหาหมอโจแล้วก็จะสวยเป็นอย่างนี้ <laughs> นะครับ นี่ คิ้ว คิ้วเนี่ยไม่มีเลย จางไปหน่อย เขียนบางๆ เราก็เขียนให้มันหนาขึ้นได้นะครับ ใช้คำสั่งเบอร์เหมือนเดิม ก็ปรับ อืม อย่างเงี้ย ปัดเบาๆ ปึ๊บ ฟืบ นี่ ก็เว้นตรงนี้ไว้หน่อย คิ้วก็เข้มขึ้นนะครับ อยากปัดอายไลเนอร์ก็ได้หมดนะครับ ฟืบ ก็เข้มขึ้น ตาเนี่ยต้องดำๆหน่อย แต่เนี่ยเราใส่จาง ถ้าเราใส่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คลิกปุ๊บก็จะดำ มันจะเทาๆ มันอาจจะไม่สวยนะครับ ดูเหมือนคนเป็นโรค ต้อ ต้อกระจกอะไรอย่างเงี้ย นี่ ปากชมพูไปนะครับ ความจริงเนี่ย ปากดำ แล้วก็มาเบิร์นปากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะหนักไปแล้วเบาๆหน่อย แต่เราก็ขีดไปเส้นๆนี้ก่อน แนวนี้ เล็กๆนะฮะ ขีดขีด ขีดร่องก่อน ร่องปากเรา แล้วค่อยมาเก็บ นี่ นี่คือความจริงก่อนทาลิปสติกนะครับ <laughs> อืม ครับ ถ้าเรามีเมาส์ปากกามันก็จะง่ายขึ้นนะครับ
บุหรี่จัดชัด
สวัสดีครับ
ๆโรยครับ
พี่เรียกไม่ออกไหนริมฝีปากกับลิ้นเนี่ย ครั้งนี้โดนโดนซ้อมมาด้วย โดนซ้อมมา
ถ้าเขามาทำศัลยกรรมแล้วเขาเป็นแบบนี้ถ้ามองว่าเขากลับบ้านไปผูกคอตายเลย
<laughs> อันนี้คือก่อนศัลยกรรมไงเป็นอย่างนี้พี่ศัลยกรรมแล้วก็เป็นอย่างนี้ นะครับ สมมติเราอยากทำเอ่อ คราวนี้ปากมันมันไม่สวยนะครับเราจะ new ลอง new layer ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วใช้การ paint ก็คือจะ paint สีเข้าไปเลยว่าพี่ paint เป็นแดงเข้ม paint ไปก่อน ก็ shape ใกล้เคียง อยากปรับ brush shape นะครับให้มันฟุ้งๆหน่อยบางทีคมไปเนี่ยอาจจะไม่สวย นะครับ กดกดคลิกขวานะครับแล้วเลื่อนไปทางขวา มันจะคมฮะมาทางซ้ายลองชัดก่อนตึ๊ดๆทางซ้ายนะครับ ขอบมันจะฟุ้งหรือเลือกขอบฟุ้งเลยก็ได้เนี่ยขอบฟุ้ง อันนี้ฟุ้งมา แล้วก็ปรับนี้ไปก่อนฟืบเลื่อนขึ้นมา ขยันไม่ขยันก็แล้วแต่เราแล้วครับนี่เราทำขำๆนะครับ ได้ปากแล้วปั๊บ เราปรับโหมดตรงนี้ได้นะเคยใช้ไหม โหมดตรงนี้เรียกโหมดเกี่ยวกับสีครับจะมีพวกทำให้เข้มขึ้นได้นะครับ เลือกโทนสีได้โทนสีไหนเป็นแบบลิปสติกเกาหลีเรืองแสง นะครับก็อาจจะมีการปรับแล้วก็เอ๊ะถ้าจัดไปก็ลดลงหน่อย อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเป็นการเอาสีของสีแดงเนี่ยมาปรับให้มันเข้าจมไปกับภาพนั่นเองนะครับนี่นะ ปากดำ มี แผลเป็นบนใบหน้าด้วย พี่เลือกสีดูดสีด้วยกดตัว B ก็คือบัตรนะครับ ที่ layer นี้ไอ้ layer บนดีกว่าแล้วดูดสีตรงนี้มาแล้วก็เขียน เคยรบสงครามมาก่อน แล้วทำขำๆคราวนี้เรามองเอ๊ะ layer นี้มันไม่น่าจะสวยเลยแล้วก็ลบทิ้งไปก่อนนะครับ วิธีการเลือกอันนี้คีย์ลัดนะครับกดตัว M กด M ปุ๊บก็ลากได้เลยถ้ากดลบก็จะหายไป นะแหว่งนี่คือเรามี layer นี้เรามีแต่ปากลบก็ทิ้งได้นะครับ Control D คือการยกเลิกเส้นปาก และนี่คือก่อนและหลังศัลยกรรมนะครับ ไปทุบทุบโหนกแก้มมาทำค้างนะ